น้ำเป็นปัจจัย 4 ที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวัน การมีน้ำกินน้ำใช้ที่พอเพียง อาจจะเป็นเรื่องที่ห่างไกลของชาวอำเภอท่าปลา ความยากลำบากที่พวกเขาได้รับ คงจะไม่มีใครเล่าได้ดีไปกว่าชาวอำเภอท่าปลาครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทาน จัดหาแหล่งน้ำให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่อพยพมาจากการสร้างเขื่อนสิริกิติ์โครงการห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถือเป็นความหวังที่รอคอยมานานนับ 40 ปี ประโยชน์สุขกำลังจะเกิดขึ้นในทุกครัวเรือน
มาอยู่ในที่จัดสรรของนิคมเขาจัดสรรที่นี่นะ มาตั้งแต่พ.ศ. 2512 แถวนี้เป็นป่าหมดนะครับ แห้งแล้งครับแถวนี้ผมมีต้นไม้อย่างนี้หรอก ต้นมะ ใหญ่ๆนี่ผมมีแต่ป่าหมดสภาพแล้ว10 ปีก่อนท่านนี่ แย่ที่สุดเลย จะต้องไปเอาน้ำต่างบ้านมากินมาอาบ ลงไปทางน้ำมัน ประมาณ3 กิโล เอาน้ำมากินอาหารการกินยิ่งบ่ต้องพูดถึงเลยสักไข่ก็ปลูกบ่ได้ มะพร้าวก็ปลูกบ่ได้กล้วยก็ปลูกบ่ได้เพราะดินมันแห้ง ดินแห้งหมดอะ ทนทุกข์ทรมานกันอยู่ประมาณ10 ปีขึ้นนะ ต่อมาเขาก็มีการโครงการ ทำ ท่อน้ำลาดดำริ เขาได้ ต่อท่อมาให้ประชาชน ผ่านเป็นบางตำบล บางหมู่ บ่ได้เสมอทั่วไปบางหมู่ก็บ่ได้ใช้เลยก็รั่วเดี๋ยวก็แตกเลยก็รั่ว ยิงนับวันก็ยิงซึกหลอบติ๊กๆท่อนี่นะหมดอายุ มันแย่งน้ำกันนะบางทีเขาปิดพูนปุ๊บ บ่ได้เปิดมาบางเพศบ่มีน้ำใช้เองก็มีการต่อว่ากัน บางทีเปิดมาปุ๊บ คนอยู่ต้นทางเปิด เอาบ่จักพอเนาะ เปิดมาแล้วไปโฮดพริกโฮดมะเขือโฮดต้นไม้ต้นหยัง ทางปลายเนาะบ่ได้อีกแล้ว กว่าจะพอ กำหนดเขาปิดวาล์วใหญ่แล้ว ค่อยเปลี่ยนไปหมู่บ้านอื่น มาเสียว่าครับเป็นปากเป็นเสียงกันมาตลอดครับถ้าเขาสร้างเขื่อนน้ำลี ตามความคาดหวังของประชาชนเรียกร้อง ก็คงจะ มีผลดีขึ้น มีน้ำใช้กันขึ้น
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นสิ่งที่ชาวท่าปลารอคอย ด้วยความสามารถในการกระจายน้ำไปยังชุมชนต่างๆ อย่างทั่วถึง เป็นสิ่งที่พวกเขาคาดหวัง และการมีน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นสิ่งที่ชาวท่าปลารอคอยมานานนับชั่วอายุคนครับ